สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ คลิปรอบบ่ายวันนี้นะครับมีเก่าๆสวยๆหลากหลายรายการนะครับ มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ รายการแรกนะครับเป็นพระหล่อเก่ายอดนิยมนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ นานๆมาทีนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับสุดยอดหายากนะครับปีศูนย์ห้าครับ หลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่พิมพ์ A ปีศูนย์ห้า บล็อกหายากนะครับพิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์หลังแบบครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ กรณีพิเศษนะครับเป็นเนื้อนวะครับ สุดยอดความเก่าและสมบูรณ์นะครับ สวยมากนะครับเตารีดใหญ่ยอดนิยมนะครับพิมพ์ A หลังแบบครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับ พิมพ์นี้จะพบเจอได้น้อยมากนะครับพิมพ์หลังแบบเนื้อนวะครับ สุดยอดหายากนะครับมาใหม่ๆครับ อีกหนึ่งรายการก็เป็นชุดหลวงปู่ทวดนะครับยอดนิยมนะครับ เนื้อนวะครับต่อโค้ดฉอชิงหรือหม่อมเจ้าเฉลิมพลนะครับ ด้านหลังก็จะมีโค้ดฉอชิงนะครับแล้วก็ลายเซ็นนะครับ เป็นโค้ดชื่อนะครับหลวง หม่อมเจ้าเฉลิมพลครับเนื้อนวะโลหะพิมพ์ใหญ่ สวยงามมากนะครับผิวเดิมๆนะครับ องค์นี้ผิวกลับนะครับ เตารีดใหญ่เนื้อนวะ ปีศูนย์ห้าครับ หายากสร้างน้อยนะครับ โค้ดชอชิงนะครับจะมีทั้งมุมซ้ายมุมขวา ตรงนี้นะครับและด้านบนนะครับ เนื้อนวะโลหะ พิมพ์ A นะครับ หลวงปู่ทวดก็มีเข้ามาหลายรายการนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก สองนะครับ ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง หก องค์นี้เป็นพิมพ์ ปั๊มซ้ำนะครับ หลวงปู่ทวดเตารีดใหญ่นะครับปั๊มซ้ำ สภาพเดิมๆนะครับผิวน้ำตาลเข้มๆเก่าๆสวยและสมบูรณ์นะครับเตารีดใหญ่พิมพ์ A ครับปั๊มซ้ำ สวยมากนะครับ ท่านใดหาอยู่นะครับติดต่อเข้ามานะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง เตารีดใหญ่พิมพ์ A ปั๊มซ้ำครับ สวยงามมากนะครับ ต่อไปก็มาชมเหรียญเกจิเก่าเมืองสุพรรณนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาสองสี่แปดศูนย์ครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมหลวงพ่ออิ่มครับ ท่านเป็นเกจิยุคเก่านะครับของเมืองสุพรรณครับวัดหัวเขา เจ้าตำรับรูปหล่อนางกวักนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ เหรียญหลวงพ่ออิ่มยอดนิยมครับวัดหัวเขา ต่อกันด้วยเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครครับเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้ากระไหลเงินเก่า เหรียญหันข้างนะครับ ปีหนึ่งห้านะครับ อุดมสมพรครับหลวงปู่ฟั่นอาจารย์โลนะครับ กระไหลเงินสวยเดิมๆนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับหลวงปู่ฟั่นหันข้างครับ สวยมากนะครับกระไหลเงินเก่า ต่อไปก็มาชมหลวงปู่ทวดนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับในหน้าที่การงานนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ เอ เนื้อนวะครับ วัดคอกหมูนะครับสร้างและออกที่วัดคอกหมูครับปีศูนย์ห้า หมูเก้าตัวนะครับนิยมมากนะครับ สวยๆเก่าๆเดิมๆครับ ผิวเดิมนะครับ เตารีด ปีศูนย์ห้าครับวัดคอกหมูกรุงเทพมหานครนะครับ สวยงามเดิมๆนะครับมีรอยตะไบแต่งเก่า องค์ที่สี่ของรายการหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็พระยอดนิยมนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพิมพ์ที่นิยมสุดๆนะครับพิมพ์นี้นะครับพิมพ์กลางปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้าครับ เนื้อทองแดงนะครับ ผิวสวยงามมากนะครับเตารีด พิมพ์กลางนะครับ สวยและสมบูรณ์นะครับมีรอยแต่งตะไบขอบข้างนะครับ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เป็นพิมพ์ยอดนิยมมากๆนะครับผิวออกผิวอมน้ำตาลเข้มๆครับ สวยเดิมครับ พิมพ์กลางปั๊มซ้ำ ต่อไปก็เป็นพิมพ์เล็กอาปาเช่นะครับปีศูนย์ห้าครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับพระดีประสบการณ์สูง ติดต่อเข้ามานะครับเป็นพระหล่อเก่า หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับจังหวัดปัตตานีนะครับ หน้าอาปาเช่นะครับพิมพ์เล็กสภาพสวยมากๆครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับ เตารีดเล็กครับ สุดยอดพระเก่าๆที่สวยหลายรายการนะครับต่อไปก็เป็นเหรียญเกจิชื่อดังนะครับนครราชสีมาครับหลวงปู่สอนวัดเสริงสาง ซึ่งเป็นเกจิ เมืองนครราชสีมานะครับหรือโคราชนะครับ ยอดนิยมอีกท่านหนึ่งนะครับ หลังยันนะครับเต็มหลังเหรียญครับหลวงปู่สอนวัดเสริงสาง สภาพเก่าเดิมๆครับเหรียญน้ำเต้านะครับ ยอดนิยมรุ่นแรกครับ โคราชครับ ต่อก็ได้เหรียญหล่อโบราณนะครับยุคแรกๆของประเทศไทยนะครับสองสี่ห้าเก้า หลวงพ่อจิตนะครับวัดสัตนาถหรือพระพุทธวิริยากรนะครับจังหวัดราชบุรีครับ เป็นเหรียญหล่อเต่านะครับหลังเต่านะครับสวยงดงามมากครับ สองสี่ห้าแปดนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมและเกจิเก่าปลุกเสกกันเยอะนะครับ นานๆมาทีนะครับเหรียญหล่อยอดนิยมครับ หลวงพ่อจิตวัดสัตนาถหรือหลวงพ่อวะพระครูวิริยากรนะครับ หล่อโบราณนะครับหูขวางครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับเหรียญหล่อ หลวงพ่อวัดสัตนาถครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทวดครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ มาใหม่ๆนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองเก่า เหรียญยอดนิยมครับปี สองพันห้าร้อย เนื้อทองแดงบางบางมากนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับหรือหลวงปู่ทิมนะครับวัดช้างให้ครับ เหรียญรุ่นแรกครับ หลวงปู่ทวด สวยสมบูรณ์นะครับมาใหม่ๆนะครับ ต่อกันด้วยสุดยอดเกจิเก่านครสวรรค์นะครับ เลี่ยมพลาสติกเก่ามานะครับแกะออก มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เป็นเหรียญทองแดงนะครับสี่เหลี่ยม หลังยันนะครับ หลังตัวหนังสือนะครับที่ระลึกในงานฉลองศาลาการประเรียนวัดหนองกระโดนครับ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มีมีหลวงพ่อเดิมนะครับปลุกเสกนะครับสมัยก่อนนะครับและอีกหลายท่าน เหรียญเก่ายอดนิยม หลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนครับนครสวรรค์ ต่อไปก็เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางครับเป็นเหรียญออกวัดนางเหลียวครับ ได้มาสองเหรียญนะครับเหรียญนี้เป็นทองแดงนะครับเก่าเดิมๆครับวัดนางเหลียวปีหนึ่งสี่ ที่ระลึกนะครับวัดนางเหลียว สวยงามนะครับเนื้อทองแดง หลวงพ่อเกษมเขมโกครับ อีกหนึ่งเหรียญก็เป็นเหรียญฝาบาทนะครับเก่าเดิมๆครับหลวงพ่อเกษม มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ สวยงามนะครับ ปีหนึ่งสี่ วัดนางเหลียวครับ จังหวัดลำปาง ต่อกันด้วยเหรียญสุดยอดสายเหนียวนะครับเมืองอีสานนะครับ จังหวัด ศรีสะเกษครับหลวงพ่อมุมนะครับวัดปราสาทเยอเหนือ เหรียญเนื้อทองแดงครับยอดนิยมประสบการณ์สูงนะครับหายากกว่าเนื้ออัลปาก้านะครับ หลังเรียบนะครับ เหรียญ หลวงพ่อมุมครับวัดปราสาทเยอเหนือ ต่อไปก็มาชมเหรียญยอดนิยมนะครับ ที่กำลังมีประเด็นเลยนะครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อทองแดง ผิวอมน้ำตาลเก่ามากๆนะครับ พระเป็นก้นพระสนิมกระป๋องนะครับอยู่ก้นกระป๋องเก่า เหรียญยอดนิยมปีศูนย์แปดครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลังอาจารย์ทิมนะครับ เก่ามากๆนะครับลมน้ำตาลอมน้ำตาลนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญยอดนิยมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ สภาพบ้านๆเก่าๆ เป็นบล็อกผ่าปากนะครับ ที่กำลัง กระแสนิยมมากนะครับตอนนี้นะครับ เก่าเดิมๆนะครับเหรียญยอดนิยมนะครับหลวงปู่ทวด บล็อกผ่าปากครับปีศูนย์ มีเข้ามาสองเหรียญนะครับ อีกหนึ่งเหรียญก็ผิวเอี่ยมมากนะครับ แต่ก็ขึ้นสนิมหน่อยๆนะครับ เหรียญปีศูนย์แปดเช่นกันครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวด วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ เก่าเดิมๆนะครับ ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ สนิมก็ป่องขึ้น ได้ธรรมชาตินะครับ เหรียญยอดนิยมปีศูนย์แปดครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ เป็นบล็อกผ่าปากเช่นกันนะครับ จะเห็นเส้นแตกชัดเจนนะครับ เหรียญสวยคมชัดนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ สนิมกระป๋องนะครับ โดนสนิมกระป๋องขึ้น เหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดครับ พระครูวิสัยโสพล เนื้อโลหะเก่ามากๆนะครับ หูเหรียญก็ปิ้นธรรมชาตินะครับ มีเข้ามาสองเหรียญนะครับ เหรียญเลื่อนนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระบ้านยอดนิยมครับ อี พี ที่สองร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ คลิปนี้นะครับ ต่อกันด้วยเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ เหรียญกลมนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับ เนื้อทองแดงครับ หลวงปู่ฟั่นวัดป่าถ้ำขาม จังหวัดสกลนครครับ สภาพสวยและเก่ามากนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งของท่านนะครับ หลวงปู่ฟั่นครับ วัดป่าถ้ำขาม ท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ออกวัดนางเหลียวปีหนึ่งสี่ครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับ ที่ระลึกวัดนางเหลียวครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ หลวงพ่อเกษมเขมโกเนื้อทองแดงนะครับ สวยเดิมนะครับ มีเข้ามาสองรายการครับ อีกเหรียญก็เป็นเหรียญทองเหลืองครับ หลวงพ่อเกษมเขมโกครับ เนื้อทองผสมนะครับ เก่าเดิมๆครับ วัดนางเหลียวปีหนึ่งสี่ เป็นเหรียญยอดนิยมของท่านนะครับท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเก่าสุดยอดหายากนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมรุ่นแรกนะครับ หลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันนะครับ จังหวัดสระบุรีครับ เหรียญเนื้อทองแดงกระไหลเงินนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งเป็นเกจิยอดนิยมมากๆนะครับ แห่งเมืองสระบุรีครับ หลังพระพุทธนะครับ หลวงพ่อย้อยวัดอัมพวันครับ สวยมากนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สวยคมชัดนะครับ ด้านนี้นะครับจะมีชื่อบอกนะครับ หลวงพ่อย้อยครับ จังหวัดสระบุรีครับ วัดอัมพวัน รุ่นแรกนะครับ สุดยอดประสบการณ์สูง สวยเดิมนะครับมาใหม่ๆครับ ต่อกันด้วยเกจิเก่ายอดนิยมจังหวัดชลบุรีนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับหลวงหลวงพ่อเริ่มนะครับวัดจุกกระเชอครับ ซึ่งเป็นเกจิยอดนิยมนะครับเหรียญรุ่นแรกหายากสร้างน้อย เนื้ออัลปาก้านะครับ สภาพสวยเดิมนะครับวัดจุกกระเชอครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับสวยบางเก่าเดิมๆครับ หลวงปู่เริ่มนะครับยอดนิยมนะครับ กิ่งก็ดังนะครับกิ่งหลวงปู่เริ่มปรโมนะครับพระครูวิริยะ วิริยาภรณ์นะครับวัดจุกกระเชอครับ ยังสวยงามนะครับเดิมๆนะครับเนื้ออัปปาก้าครับ เกจิยอดนิยมจังหวัดชลบุรีครับรุ่นแรก ต่อก็ด้วยเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับนานๆมาทีนะครับสองสี่แปดสอง เหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงห่วงเชื่อมเก่า นักบุญแห่งล้านนานะครับหลังยันนะครับยังเห็นนะครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยครับ สองสี่แปดสองนะครับ ซึ่งเป็นเกจิยอดนิยมสายเหนือ เนื้อทองแดงเก่าเดิมๆครับห่วงเชื่อมนะครับ สองสี่แปดสอง ยังสวยนะครับประสบการณ์สูงครับ เหรียญยอดนิยมครูบาศรีวิชัย จังหวัดเชียงใหม่ครับดอยสุเทพนะครับ อีกหนึ่งองค์ก็จะเป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับมาใหม่ๆนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีปีศูนย์หกเหรียญเม็ดแตงเนื้ออัปปาก้าครับ สวยเดิมนะครับ เล็กๆน่ารักให้ลูกให้หลานให้แฟนคล้องนะครับแคล้วคลาด ปลอดภัยนะครับในการเดินทางครับ หนังสือเลยหูนะครับหน้าผากสามเส้น เหรียญปีศูนย์หกครับเนื้ออัปปาก้า เม็ดแตงเล็กครับ สวยงามเดิมๆนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ สุดยอดเหรียญเกจิสายอีสานนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับหลวงพ่อผางขอนแก่นครับเนื้ออัปปาก้าครับ สวยงามนะครับ หลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตปีสองพันห้าร้อยสิบสองครับ สวยงามมากนะครับ เหรียญเลี่ยมเก่ามานะครับ เหรียญยอดนิยมหลวง พ่อผางครับ จังหวัดขอนแก่น เป็นบล็อกนิยมสุดนะครับคงเคนะครับ คงคาเป็นสระเอนะครับ หลวงพ่อผางขอนแก่นครับ สวยงามมากนะครับประสบการณ์สูงท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าสวยยอดนิยม ต่อก็ได้ล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมนะครับไหว้ข้าง โชคลาภเมตตามหานิยมครับล็อกเก็ตฝังตะกรุดแล้วก็มีผ้าจีวรเก่า หลวงพ่อเกษมเขมโกครับ อยู่ในกรอบพลาสติกเก่าเดิมๆนะครับ สวยมากครับหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ ดอยสุเทพเอ่อลำปางนะครับ สุสานไตรลักษณ์นะครับ ต่อก็ด้วยเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับ วัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นเหรียญที่สองนะครับ เหรียญนี้มีงามเอกครับ สวยเก่ามากเนื้ออัปปาก้าครับบล็อกงามเอก ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เหรียญยอดนิยมปีหนึ่งห้าครับ หลวงปู่ฟั่นวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนคร เนื้ออัปปาก้าครับ สวยเดิมนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ มีงามเอกนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นชัดเจนนะครับ เป็นบล็อกที่สวยสมบูรณ์นะครับ ติดชัดครับบล็อกงามเอก หลวงพ่อหลวงปู่ฟั่นครับ วัดป่าถ้ำขาม ไม่ผ่านการใช้นะครับ สวยคมชัดนะครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็เหรียญเก่านะครับ หนึ่งเก้าแปดแปดครับ น่าจะเป็นเหรียญจากต่างประเทศนะครับ ปิดท้ายรายการนี้นะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดบ่อฝ้ายนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ ซึ่งเป็นเกจิยอดนิยมรุ่นเก่านะครับ แห่งจังหวัดปทุมนะครับ มีหลายพิมพ์นะครับ เนื้อออกไปทางผงน้ำมันนะครับ สวยงามมากครับ พระเนื้อผงนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ สุดยอดหายากครับ หลวงพ่อวัดบ่อฝ้ายนะครับ จังหวัดปทุมธานีครับ หลวงพ่อแก้วนะครับ วัดบ่อฝ้าย ซึ่งเป็นเกจิยุคร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ เมตตามหานิยมค้าขายสุดยอดนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านใดชอบใจรายการไหนนะครับ โดยเฉพาะสายหลวงปู่ทวดได้มาหลายรายการนะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆครับไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม